สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขนะครับกรณีว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านเนี่ยช้านะครับช้าแบบไม่มีเหตุผลนะครับอยู่ดีก็ช้านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดใช้งานมาต่อเนื่องเป็นเวลาหลาย ๆ วันนะครับไม่ได้ปิดเครื่องเลยนะครับจริง ๆ แล้วผมแนะนำว่าให้ปิดบ้างนะครับสองสามวันปิดทีก็ยังดีนะครับมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดกรณีที่ว่าเน็ตมันช้านะครับเราจะทำยังไงดีนะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการ restart ตัวเราเตอร์กันนะครับหรือว่า reboot นะครับวิธีการอย่างแรกนะครับก็เปิดคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้โทรศัพท์ของคุณก็ได้นะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของตัวเครื่องนะครับอย่างอันนี้ ครับผมเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของผม นะครับเป็น Google Chrome นะครับพิมพ์คำว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแบบนี้นะครับ จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับกด enter ทีหนึ่งจึง นะครับมันจะเข้าสู่หน้า default gateway นะครับตรงนี้เขาเรียกหน้า default gateway นะครับโดยมากเนี่ยค่า default อันนี้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นค่า default gateway ของเน็ตบ้านทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตขององค์กรหรือว่าเป็น home office หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยน default gateway กันนะครับในคลิปนี้เราพูดถึงกรณีเน็ตบ้านนะครับเราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปลองดูที่ตัวเราเตอร์ของเรานะครับโดยมากเนี่ยมันจะมีชื่อ username กับ password ในการเข้าไปที่ default gateway นี้ให้นะครับซึ่งของแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีค่า default gateway มี user กับ password เนี่ยในแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมี user กับ password ที่ไม่เหมือนกันนะครับคุณก็ต้องลองไปดูของคุณเองแล้วกันนะครับอันนี้ของผมนะครับ ทรีบอดแบนผมก็จะใช้ user ของผมนะครับ สอง แอล เรียบร้อยแล้วครับก็ทำการกด login เข้าไปนะครับ อ่าพอ login เข้าไปนะครับส่วนอื่นๆเราไม่ต้องไปดูนะครับคือเราต้องการแค่จะ reboot เนี่ยสังเกตนะครับของผมเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าเนี่ยใช้งานมา ยี่สิบสอง ชั่วโมงและ สี่สิบแปด นาทีนะครับใช้งานมาต่อเนื่องหลายวันอ่าใช้งานมาต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับถ้าต้องการ reboot นะครับไปที่ในส่วน maintain นี้นะครับแล้วก็มองหาคำว่า device management นะครับตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปปุ๊บจะพบกับหน้าต่างนี้เลยนะครับ reboot นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจะมีแยกย่อยไปอีกหลายอันนะครับเช่น firmware update backup restore factory restore อะไรพวกนี้นะครับแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้จักนะครับโดยเฉพาะ factory restore เนี่ยคุณไปกดขึ้นมาเนี่ยมันคืนค่าโรงงานหมดเลยทุกอย่างนะครับคุณต้องใส่ค่า ไอ ดี ใส่อะไรเองทั้งหมดถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เนี่ยก็ยุ่งเลยครับต้องไปโทรเรียกให้ช่างมาทำการ config ให้นะครับเราจะแค่ reboot นะครับการ reboot เนี่ยเหมือนการ restart คอมพิวเตอร์นะครับก็แค่เหมือนปิดเปิดใหม่เท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรหายนะครับทีนี้เราก็จะมา reboot กันนะครับก็ไปที่ validate code ตรงนี้นะครับพิมพ์เลข ตามที่ขึ้นมาให้เห็นนะครับ บางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะไม่มีให้ขึ้นจะไม่มีพิมพ์เลขนะครับบางยี่ห้อก็แค่ขึ้นมาเป็น warning message เฉยว่าเฮ้ยจะบูตจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บูตได้เลยนะครับมันมีขึ้นมานะครับเป็นเราเตอร์ของ Huawei นะครับขึ้นมาอ่ะกด reboot ปึ๊บมันบอกว่าคุณแน่ใจใช่ไหมที่จะทำการ reboot device เนี้ยเราก็บอกว่าชัวร์กดโอเคปึ๊บ แล้วก็รอนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับการ reboot นะครับ ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ย ถ้าขี้เกียจเข้ามานั่ง reboot พวกนี้จริงๆมันหลายขั้นตอนนะแลกกับการที่คุณเดินไปถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์เราเตอร์บ้างนะครับ เวลาไม่อยู่บ้านหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้งานอย่างเช่นตอนกลางคืนเงี้ยปิดไปก็อาจจะเหมาะสมกว่านะครับ โดยปกติแนะนำว่าให้ปิดบ้างนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดทิ้งไว้นานๆนะครับ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องเปิดทิ้งไว้นานๆแล้วแบบปิดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมา reboot แบบนี้เอาก็ได้ครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ยังไงก็ลองเอาวิธีส่วนนี้นะครับไปลองประยุกต์กับการใช้งานของคุณดูแล้วกันนะครับ
ครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ปุ่ม Subscribe จะอยู่ด้านขวาล่างครับ ตรงที่มีลูกศรโผล่มานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook SmartEazy ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ